สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์ทุกท่าน มาเปิดการทำนาย random ขออนุญาตครูบาอาจารย์ ของเพื่อนๆทุกท่าน ใครที่มีดวงสัมพันธ์กัน ผ่านเข้ามาพบเจอ คลิปนี้ขอบคุณทุกการ Subscribe กดไลค์กดใจเพื่อเป็นค่าครู รับไปแต่พลังงานที่ดี ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตอ่านการ์ด วันนี้จะมาเปิดการ์ดในเรื่องราว ของคนที่ ตัดจบกันไปแล้วจะมีการ กลับมาคืนดีกันไหม สี่ไม้เท้า ความสุข ความมั่นคงในชีวิต ความสมบูรณ์แบบ The Chariot จะมีการ ได้ กลับมาเชื่อมโยงผูกพัน กลับมามีมิตรภาพสานต่อ ไมตรีต่อกัน คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งกันและกัน จะมีการได้กลับมาในช่วง สิ้นปีนี้ ปี 2525 จะมีการ ได้กลับมาโคจรมาเจอกัน คิดถึงกันมากเลยเนี่ย เคยหยิบยื่นน้ำใจมิตรไมตรี มิตรภาพให้ซึ่งกันและกัน ต่างคนต่าง ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน แต่มีเหตุให้ต้อง ตัดจบกันไปหรือมีความไม่เข้าใจกัน ค่ะความสุข ความเพียบพร้อมในชีวิต ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตคู่ครอบครัวเนาะ ค่ะ ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันมา พวกคุณ ต่าง มีความ ทุ่มเทให้ซึ่งกันและกัน แล้วมีวันหนึ่งที่จะต้อง มีความไม่เข้าใจกัน เนื่องจากแต่ละคนก็ มี passion มีอีโก้ ของตัวเอง บางคนอยากเติมเต็มความสุขให้ตัวเองมากกว่า เพราะว่า คิดว่าอีกฝ่าย เติมเต็มความสุข ให้กับ ตัวเองไม่ได้ เหมือนกับคุณคิดว่า ต่างคนก็ต่างอยู่ หรือ นั้นก็ตัดจบกันไปเลย เพราะว่า คุณก็สามารถ ให้ความรักให้ความเอาใจใส่และอยู่ได้ด้วยตัวเองแบบมีความสุข ทำงานหาเงิน ชีวิตอิสระ มีคนที่ชอบความอิสระเกิดขึ้น บางทีอาจจะเป็นฝั่งคุณมากกว่านะ ที่ ไม่เปิดใจนะ ไม่เปิดใจ หรือว่าอยู่ใน safe zone ของตัวเองเนาะ ค่ะขอขยับนิดนึง มีการติดต่อสื่อสารสานสัมพันธ์กันต่อเนาะ นี่ค่ะ จะมีการ สานสัมพันธ์ มีการกลับมาปรับความเข้าใจกัน มีการ return มีการวน loop กลับมา น่าจะเป็นสิ้นปีนี้นะคะ มีการปรับเปลี่ยนเนาะ คุณเป็นโลกทั้งใบซึ่งกันและกัน ว้าว The Lover ค่ะ สอนรักปักกลางใจ <laughs> ยากแท้ที่จะถอดถอนนะ เหมือนกับผ่าน ช่วงเวลา ความสุขความทุกข์มาด้วยกันเนาะ เป็นพลังงานดีนะ ต่างคนต่างทุ่มเท support ซึ่งกันและกันมาตลอดเนาะ อาจจะมีบ้างที่ไม่เข้าใจกันนะคะ เชื่อเลยว่าคุณจะได้กลับมา สานสัมพันธ์กันต่อ มีการห่างกัน ด้วยระยะทางหรือว่าเหมือน ลองห่างกันสักพักนะ มีการพบปะ พบเจอพูดคุยกัน จะมีการตกลงหรือว่าได้มาเจอกัน ตกลง พูดคุยกัน อาจจะมี การได้พบเจอกันจากสถานที่ พบปะผู้คนเพื่อนฝูงนะคะ ได้เจอกันนะ กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ ไม่ธรรมดา เห็นกันเนี่ย แต่คุณก็ยังคิดอยู่นะว่าถ้าเขากลับมาแล้ว จะสามารถ ไปต่อได้ไหม เขาอยากสานสัมพันธ์กับคุณเขาอยาก เขียนข้อความทักหาคุณ อยากจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณ อยากมีคุณ เป็นเจ้าเข้าเจ้าของ อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของของคุณ มีบางอย่างที่ไม่เข้าใจกันต้องการดูแลต้องการเอาใจใส่ มาเยียวยากัน Queen of Swords ขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะ ได้สำหรับ Magician รอช่วงเวลาลิขิตของจักรวาลลิขิตของโชคชะตา จะนำพาให้คุณได้มาพบเจอกันค่ะยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่ตัดจบไปจะมีเกณฑ์ได้กลับมา return ได้มาคบหาและใช้ชีวิตคู่ร่วมกันค่ะยังมีความสุขนะ เขาจะปรับเปลี่ยนทุกอย่างเพื่อคุณปรับตัวเข้าหากัน balance กับชีวิตค่ะแล้วคุณก็ยังหวังว่า อาจจะได้สานสัมพันธ์กัน คือว่าอาจจะเป็นไปไม่ได้หรอกมั้ง เราตัดจบห่างกันไปแล้วประมาณนี้ มีค่ะ ความคิดที่คุณคิดไว้ที่หวังอยู่นิดๆนะ เป็นไปได้ค่ะเอาใจช่วยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ คุณมีพลังงานเชื่อมโยงกับแม่หมอในวันนี้ที่เปิดการ์ด random เนาะค่ะ รับไปเป็นพลังงานที่ดีนะคะ ขอให้สุขสมหวังทุกคู่ทุกท่านค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ